นะครับเดี๋ยวจำง่ายๆหรือเข้าใจหลักการที่พี่เคนจะสอนนะเราทำได้เลยเรื่อง tense นะเราจะไม่สับสนด้วยนะแต่ต้องให้เข้าใจก่อนว่า past present future คือโครงสร้างหลักนั่นหมายความว่าเวลาเราเล่าประโยคอะไรก็แล้วแต่นะครับกริยาตัวแรกเนี่ย ที่เขาใช้เนี่ยมันจะบ่งบอกว่าเป็นอดีตเป็นปัจจุบันหรืออนาคต กริยาตัวแรกเนี่ยเพราะบางทีกริยามาเป็นชุดเนี่ยอย่างเช่น has finished เห็นไหม ถ้าอย่างเงี้ย has เป็น verb ช่องหนึ่งแสดงว่าเรื่องที่เล่าเป็นปัจจุบัน นะเงี้ย will กริยาตัวแรกเป็น will เพราะถ้าเป็น will เนี่ยหมายความว่ากริยาเรื่องที่เล่าเป็นเรื่องอนาคต อย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้ verb ตัวแรกที่ตามหลังประธานที่เราใช้เนี่ยมันจะบ่งบอกว่าเป็น past เป็น present เป็น future ครับคือเรื่องที่เล่าเป็นเรื่องเหตุการณ์ไหนนะ เพราะฉะนั้นพี่เคนจะให้เราเข้าใจแค่ว่าเวลาเราทำข้อสอบเรื่อง tense เนี่ยพยายามนึกแค่โครงสร้างหลัก ว่ามันเป็น past เป็น present เป็น future พอ ไม่ต้องมานั่งแบบเอ่อเป็น past perfect con โครงสร้างเป็นไงวะเขียนก่อนนั่งนึกไม่ทันการนะกว่าจะนึกออกบางทีนึกผิดอีกนะเดี๋ยวเรียนแบบวิธีพี่เคนรับรองทำข้อสอบเรื่อง tense ได้แบบไม่สับสนเลยนะอ่ะ ก่อนจะรู้นะครับก่อนที่จะไปดูว่ามันทำยังไงนะพี่เคนเปิดมาแล้วกาลเวลาคือการเล่าเรื่องนะเล่าเรื่อง ว่ามันเป็นเรื่องอดีตปัจจุบันหรืออนาคตให้คนฟังรู้นะครับโดยการผันรูปอะไรต่างๆให้มันไม่เหมือนกันนะอ่ะทีนี้จะรู้ได้ไงคำถามถามข้อสอบถามเรื่อง tense ก็ดู choice ครับ choice มันจะมีการผันที่ไม่เหมือนกันเช่นเติม ed บ้างเป็น verb ช่องหนึ่งบ้างเป็น verb ing บ้าง เป็น verb to have บวก verb ช่องสามบ้างนะคือมีการผันที่มันไม่เหมือนกันอ่ะและอีกอย่างหนึ่งอาจจะสังเกตได้จากสิ่งที่เรียกว่า keyword บอกเวลา นะครับเช่นวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ตั้งแต่ปีนั้นปีนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ว่าเขาถามเรื่อง tense นะอ่ะมาดูหลักการทำเรื่อง tense ครับหลักการทำเรื่อง tense เนี่ย หนึ่งเลยเราต้องหา keyword บอกเวลาที่พี่เคนพูดเมื่อกี้ให้เจอ keyword บอกเวลาหาให้เจอครับนะเพราะอะไรถ้าเรารู้ keyword บอกเวลา keyword นั้นมันจะบ่งบอก tense ทันทีครับเห็นเวลาเห็น keyword บอกเวลาปุ๊บเป็น future อ๋อ next month ไงข้างหน้าเป็น future เป็น future นึกถึงโครงสร้างอ๋อโครงสร้าง future ต้องมี will เพราะฉะนั้นตัวเลือกข้อไหนมี will ตอบ ถ้ามีมากกว่าสองข้อค่อยมาคิดต่อว่าต้องเป็น will อะไรต้องเป็น future อะไร future simple หรือเปล่า future perfect หรือเปล่า future con หรือเปล่ามี keyword อะไรบอกเพิ่มเติมไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะแต่หลักๆคือเป็นอย่างนี้เองคือหา keyword ให้เจอครับแล้วหาโครงสร้างหลักนะแล้วก็ตอบแล้วก็ดูให้ออกว่าโครงสร้างหลักนั้นนะมันคืออะไรนะครับอ่ะก็จะตอบได้แหละ นะอ่ะมาดูครับตารางนี้จบเลย พี่เคนเรียงตาม step เห็นไหม คือหาให้เจอว่าเป็น keyword อะไรเพราะว่ามันจะนึกออกว่าเป็น tense ไหน แล้วมันจะนึกออกว่าโครงสร้างในที่นี้คือโครงสร้างหลัก พี่เคนไม่ได้บอกมันต้องตามนี้เป๊ะๆแต่มันคือโครงสร้างหลักคือมันเป็นสิ่งที่ต้องมีนะครับเห็นไหมพี่เคนยืนพื้นก่อนเลยคือ past present แล้วก็ future นี่คือสิ่งที่ต้องต้องมีครับนะส่วน e สอง สามอันข้างล่างเดี๋ยวพี่เคนอธิบายให้ฟังแล้วกัน พันจากสิบสอง tense เนี่ยที่ต้องมานั่งท่องให้วุ่นวายเนี่ยนะซึ่งถ้ารวม passive ด้วยมันจะกลายเป็นยี่สิบสี่โครงสร้างมึนตายห่าเลย นะคือถ้าเอาหลักๆเนี่ยมันมีห้าโครงสร้างหลัก สิบสอง tense กลายเป็นสิบสอง tense ที่เราท่องกัน นะแต่ถ้ามี passive ด้วยคือรวม e passive ข้อสุดท้ายเข้าไปมันจะกลายเป็น สิบสอง tense แต่ยี่สิบสี่โครงสร้างงงไหมแม่งเริ่มงงแล้วนะครับนะเอออ่ะมาดูเราเอาโครงสร้างหลักโครงสร้างหลักคือมันต้องเจอแบบนี้มันต้องเห็นแบบนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือโครงสร้างหลัก ความหมายคืออะไร อย่างนี้ครับ past present future เนาะอ่ะโครงสร้างหลักคืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะมาดูนะ หลักการเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเราเห็น keyword ประเภท yesterday last week หรือ long time ago two years ago หรือ in นะหรือ previously before once earlier อะไรก็แล้วแต่ once upon a time long time ago อะไรก็ตามที่แสดงความเป็นอดีต last week last month อะไรเงี้ยได้หมดนะครับ เห็นคำเหล่านี้นึกถึง past ครับ นึกถึงอดีต นึกถึงอดีต นึกถึง verb ช่องสองครับ verb ตัวแรกต้องเป็น verb ช่องสองเป็นอดีตแน่นอนนะครับ โอเคไหมอ่ะถ้าเป็นพวกนี้ครับ always usually often sometimes พวกนี้คือบ่งบอกกิจวัตรประจำวันครับ บอกความถี่ always คือทำบ่อยๆ usually ก็คือบ่อยประมาณนึงนะครับ often ก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ อย่างนี้เป็นต้น หรือพวก every day every day every time every week every ต่างๆอ่ะนะ every Monday to Friday every Saturday to Sunday every weekend twice ก็คือ สอง ครั้งต่อ twice a day สอง ครั้งต่อวัน twice a week สอง ครั้งต่อสัปดาห์นะ twice a month สอง ครั้งต่อเดือน อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเห็นคำ keyword พวกนี้ก็นึกถึง present ถ้านึกถึง present นึกถึง verb ช่องหนึ่งคิดไปแบบนี้นะ คิดเป็น step นะ keyword นี้นึกถึงอะไร และโครงและ tense นี้โครงสร้างหลักคืออะไรหลักนะพี่เคนใช้คำว่าหลักคือไม่ได้หมายความว่ามันแบบต้องเป็น will บวก be บวกอะไรอย่าไปต้องไปท่องอันนั้นคือโครงสร้างยิบย่อย หรือโครงสร้างแบบ exactly คือแน่นอน เราต้องการแค่โครงสร้างหลักก็ทำข้อสอบได้แล้ว เห็น tomorrow เห็น next week next week next month next day next Monday ได้หมด in the future soon นะได้หมด on Sunday คือยังมาไม่ถึงเนี่ยได้หมด นึกถึง future ครับนะนึกถึง future ก็จะเป็น will บวก verb infinitive หรือ will บวก verb ช่องหนึ่งอะเห็นพวก at that time now เอ่อนะพวกนี้นะคำว่า now right now พวกนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นการบ่งบอกการกระทำละ คือบ่งบอกกาลเวลาเนี่ยมีแค่ สาม อัน คืออดีตปัจจุบันอนาคต past present แล้วก็ future แต่ว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีการบ่งบอกอีกนิดนึงก็คือบอกลักษณะการกระทำหรือช่วงเวลา มีอยู่ สอง โครงสร้างย่อย ซึ่งพวกนี้มันจะตามหลังโครงสร้างหลักนะครับ มันจะตามหลังโครงสร้างหลักเสมอนะอ่ะเราถึงท่องว่า present con present perfect ไง past con past perfect นะแต่ช่างมัน เอาง่ายๆว่า continuous เนี่ยบอกว่ากำลังทำเอกลักษณ์ของมันของ continuous ที่เราท่องมาตลอดคือ verb to be บวก verb ing ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นโครงเราเห็น keyword บอกเวลาว่า now today right now currently อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะนะ เรานึกถึง continuous ได้เลย นึกถึงโครงสร้างคือ to be verb to be นะ to be คือ verb to be บวก verb ing ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น keyword ประเภท since กับ for since กับ for เช่น since ตามด้วยปีนะครับ since ตามด้วยวันเวลานะ since ตามด้วยวันเวลา S I N C E ตามด้วยวันเวลา เช่น since หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง since สาม October อะไรเงี้ยเป็นต้นนะ October เป็นวันอะวันที่เป็นปีเป็นเดือนอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือ since I was young แบบตั้งแต่ฉันเด็กอะคือเป็นวันใดวันหนึ่งหรือช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งที่มันผ่านมาแล้วนะครับ since ตามด้วยวันหรือเวลา แต่ถ้า for เนี่ยมันจะตามด้วยจำนวน ต้องดูดีนะ มันอาจจะเป็น for แล้วตามด้วยคำนาม แต่ว่าถ้า for แล้วตามด้วยจำนวน เช่น for two hours For one day อย่างนี้เป็นต้น for two weeks for two years พวกนี้เป็น for แล้วตามด้วยจำนวนของเวลานะครับนะ อันเนี้ยเป็น perfect ถ้านึกถึง perfect นึกถึง verb to have บวก verb ช่องสามโอเคไหมเนี่ยโครงสร้างหลักคือคิดแค่นี้เอง เห็นไหมพี่เคนยังไม่พาท่องเลยว่า past perfect โครงสร้างเป็นประธานบวกอะไรนะ verb ช่องสองบวกเอ่อบวก verb to บวก had อ่ะประธานบวก had บวก verb ช่องสามอะไรเงี้ยไม่ได้พาท่องแบบนั้นเลย งงตายห่าเอาแค่นี้พอทำได้ข้อสอบได้แล้วดูนะ เห็น keyword ประเภท yesterday นึกถึง past นึกถึง past นึกถึง verb ช่องสองนี่คือสิ่งที่เราต้องไล่แบบนี้ให้ได้ เห็น keyword always อะไรต่างๆ นึกถึง present นึกถึง present นึกถึง verb ช่องหนึ่งเห็น tomorrow next ต่างๆ นึกถึง future นึกถึง future ต้องนึกถึง will นะครับ เห็น to now today right now currently at this time อะไรต่างๆ นึกถึง con นึกถึง con ต้องมี verb to be บวก verb ช่องสามอ่ะเห็น since กับ for นะ since ตามด้วยวันเดือนปี หรือว่า for ตามด้วยจำนวนเวลา นึกถึง perfect perfect ก็คือ verb to have บวก verb ช่องสามอ่ะอันสุดท้ายครับ อันสุดท้ายเลยเรียกว่า by เช่น by แล้วตามด้วยคน by him by her by dog หรือตามด้วยสิ่งมีชีวิตอ่ะ หรือบางครั้งขึ้นต้นประธานของประโยคโดยเป็นสิ่งไม่มีชีวิตเช่น table อะไรต่างๆ นะ glass แก้วอะไรต่างๆ พวกนี้คือขึ้นต้นประโยคด้วยสิ่งไม่มีชีวิต พวกนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของ passive เพราะว่าสิ่งที่ไม่มีชีวิตอ่ะมันไปกระทำใครไม่ได้ passive คือประธานของประโยคเป็นคนถูกกระทำนะ passive คือประธานของประโยคเป็นคนถูกกระทำเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแล้ว passive เนี่ยเราใช้กรณีที่ถูกกระทำใช่ป่ะ ประธานเป็นสิ่งไม่มีชีวิตมันไปกระทำใครเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นประธานไม่มีชีวิตนึกถึง passive โครงสร้าง passive คือ verb to be บวก verb ช่องสามนะโอเคไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยพี่เคนให้เข้าใจแค่หกโครงสร้างหลักแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปท่อง สิบสอง tense ยี่สิบสี่ รูปแบบไม่ต้องนะเอาแค่นี้นึกถึง keyword นึกถึง tense อะไร นึกถึง tense อะไร โครงสร้างเป็นแบบไหน ตัวเลือกอันไหนมีต่อ มาลองดูตัวอย่างแล้วเราจะเข้าใจอ่ะอย่างเช่น ข้อนี้เราเห็นคำว่า tomorrow ใช่ป่ะ keyword คือคำว่า tomorrow นึกถึง tomorrow นึกถึง future นึกถึง future นึกถึง will บวก verb infinitive เพราะฉะนั้นพี่เคนจะไปหาเลยว่า choice ข้อไหนมี will ก่อนโอเคง่ายข้อไหนมี will ไม่มีตัดทิ้งอ๋อข้อ A ไม่มีว่ะตัด B ไม่มีว่ะ C มีเอาไว้ก่อน D dog ไม่มีพันตอบได้เลยครับ ตอบข้ออะไรข้อ C ยังไม่ได้แปลเลยนะ นี่คือหลักการใช้เห็นไหมคือหา keyword ให้เจอก่อน keyword ก็อยู่ในบรรดาตารางที่พี่เขียนให้นั่นแหละ พอ keyword เจอเสร็จเป็นไง หา keyword เจอเสร็จก็อ๋อมานั่งระลึกชาติว่ามันเป็นโครงสร้างอะไรนึกถึงอะไรดีนะครับ แล้วก็ค่อยมาดูว่าโครงสร้างหลักคืออะไร เอาโครงสร้างหลักมาตอบอ่ะอย่างเงี้ยมาลองทำเราเห็นคำว่าอะไรครับ in the morning นะ always ครับ keyword คือคำว่า always ชัดมากเลย always in the morning ยังไม่บอกอะไรมาก แต่ always นี่ชัดมากครับ always คือของอะไรนะ กลับไปดูตารางฟึบฟึบนี่ always นึกถึง always นึกถึง present ครับ นึกถึง present เห็นไหมนึกเป็น step เห็น keyword always นึกถึง present นึกถึงเห็น present นึกถึงโครงสร้าง verb ช่องหนึ่งพันข้อไหนเป็น verb ช่องหนึ่งตอบได้เลย อ๋อ นี่เห็น verb ing ไม่ใช่ตัดทิ้ง เห็น has บวก verb สาม ไม่ใช่ตัดทิ้ง woke up woke up เป็น verb ช่อง สอง ตัดทิ้ง ตอบ wake up คือข้อ A ครับ ถามว่าอันนี้ใช่ verb ช่องหนึ่งไหมใช่ แต่ว่ามันเป็น verb ing ไง เป็นโครงสร้าง verb to be บวก verb ing ซึ่งไม่ใช่ของ present มันเป็นสร้างของ con เห็น verb to have บวก verb ช่อง สาม เป็นโครงสร้างของ perfect ไง ไม่ใช่เพราะอันที่เป็น verb ช่องหนึ่งเพียวๆ ไม่ตามใครไม่มีใครต่อคือ wakes up ก็คือตื่น ตอบข้อ A นะข้ออื่นข้อถัดไป for เห็น keyword คืออะไรครับ for three year for three years for ตามด้วยจำนวนเวลาครับ นึกถึงอะไร perfect นึกถึง perfect โครงสร้างหลักของ perfect คือ verb to have บวก verb ช่อง สาม หาเลยข้อไหนเป็น verb to have บวก verb ช่อง สาม ข้อ A ไม่มี have เลย ข้อ B มี ข้อ C was ไม่ใช่ ข้อ D ไม่ใช่ ตอบข้อ B เลยครับ เห็นไหมพยายามตัดก่อนนะ verb to have มันอาจจะเป็น have เป็น has เป็น had ได้หมดนะครับนะ ขอให้เป็น verb to have ก็แล้วกัน ถ้ามันมีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งตัว มันจะต้องมี keyword เพิ่มว่า เช่นเป็น verb to have ในอดีต verb to have ในปัจจุบัน verb to have ในอนาคตอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเห็น verb to have เอาไว้ก่อน ซึ่งข้อนี้มีข้อเดียวก็ตอบได้เลย เห็นไหมครับ อ่ะ อ่ะ ถัดไป keyword คืออะไรครับ tomorrow tomorrow นึกถึง tomorrow นึกถึง future ครับ future เห็น future นึกถึง will ครับ อืม แล้วมีไหมข้อไหน will อ้าว ไม่มี ทำไงอะ choice ผิดหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ โดยปกติแล้วเราเห็นคำว่า tomorrow เนี่ยนะ เราใช้ fil แบบนี้เลยถูกต้องเลยนะครับนะ แต่ข้อนี้พี่เคนยกตัวอย่างมาเพื่อจะสอนเราอย่างหนึ่งครับว่า กรณีของ future เนี่ย โดยเฉพาะ future simple นะครับนะ future เนี่ย มันมี tense หนึ่งที่ใช้แทนกันได้คือ present con ครับ อ่า present con present continuous พันเพราะอะไร คือเราใช้แทนเมื่อไหร่ครับ present continuous คือบอกว่ากำลังเกิด หมายความว่าเราใช้ present continuous เพื่อจะบอกว่ามันกำลังจะเกิดแน่ๆ เราถึงใช้ present con แต่ถ้าใช้ future คืออาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดก็ได้ แต่ถ้าเป็น future present con เนี่ยคืออืมมันแบบเกิดแน่ๆ เช่นพรุ่งนี้เป็นวันเกิดอย่างเงี้ย เราใช้ present con แทน future ได้นะครับนะอย่างพวกเนี้ยอ๋อ important exam เป็นการสอบที่สำคัญนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นข้อไหนก็ตามที่ต้องตอบ future แต่มันไม่มี future แต่มันมี present con เราตอบได้ present con ก็คืออะไรครับ verb to be บวก verb ing ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นข้อไหนมี verb ing ครับ ข้อ C ตอบได้เลย เห็นไหมอันนี้พี่เคนยกมาเพื่อเป็นเกร็ดเสริมความรู้ให้นะครับนะจริงๆ เราคิดตามหลักนี้ไม่ผิดนะลูก คือ tomorrow เนี่ยต้องนึกถึง future นะครับนะ future นึกถึง will นะครับนะแต่ถ้ามันมีทั้งคู่นะครับ ถ้ามันมีทั้งคู่ก็ต้องดูบริบทนะ แต่โดยปกติคือเราตอบแบบนี้แหละนะครับ ข้อสอบไม่ใจร้ายหรอกนะครับ คือถ้าเขาจะเอาเหตุการณ์ที่เกิดแน่ๆเขาจะมาหลอกเรา เอ้ย มันเป็น future นี่หว่า แล้วทำไมอ่ะทำไมมันมันไม่มีวิวอ่ะ เอากูต้องตอบอะไรเนี่ย เอากูสับสนไปหมดแล้วอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับนะ เออ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ อ่า โอเคนะ